วิธีการ เนาะ ที่ช่าง นี่นะครับเพื่อนๆเนาะก็เป็น โช้คอัพที่น้าโอจะเอามาใส่นะครับก็คือเอ่อคายาบ้านะครับ คายาบ้านะ Super Red นะครับ Super Red เนาะ สวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่กับช่องน้าโอออนทัวร์นะชีวิตนักเดินทางวันนี้น้าโอก็เอารถคู่ใจนะมาเข้าบริการนะครับ ที่ศูนย์บริการบีควิกนะ ศาลายานะครับ ก็ รถก็มีอาการนะสั่นนะขับไปก็มีอาการพวงมาลัยสั่นนะก็เลย มาเช็คตรวจเช็คนะตอนนี้ก็รู้แล้วว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับเพื่อนนะก็มี มีหลายอย่างนะทั้งเปลี่ยน โช้คอัพแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับในการ เช็คของช่างนะตอนนี้นะ นี่น้าโอก็มาเช็ค หลายอย่างนะครับ ของน้าโอเนาะ ก็มีโช้คอัพเสียเนาะ จริงๆแล้วโช้คอัพมันก็เสียข้างซ้ายนะเพื่อนๆเนาะก็มี ข้างซ้ายที่น้ำมันมันรั่วเนาะ น้าโอก็จะเปลี่ยนทั้งหมดก็สองสองข้างเลย ช่างก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นคู่เลยนะครับเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนข้างเดียวเนี่ยการใช้งานอีกข้างหนึ่งเราก็ใช้งานมาเยอะแล้วถ้าเปลี่ยนข้างเดียวมันก็ ไม่ค่อยโอเคนะก็เลยเปลี่ยนเป็นคู่เลยนะครับเพื่อนๆ ก็มีผ้าเบรกนะ เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานนะเพราะว่ามัน ใช้งานเยอะแล้วเนาะ ตอนไหนๆทำแล้วก็เช็คหมดเลยเนาะ ทั้งระบบเลยนะครับช่วงล่างเนาะเบรกหน้าเบรกหลัง นี้จานนี้ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเบรกทุกครั้งก็ต้องเจียหมดเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับพี่เพราะว่า ตัวเบรกเนี่ยมันถ้าเบรกใหม่มันจะพื้นพื้นที่ผิวมันจะเรียบ
อ๋อครับ
ว่าจานกับเบรกเก่าที่เกิดผมเคยใช้มาหนึ่งโอกาสจานมันขึ้นขอบพี่คือจานไม่เรียบ
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้าเกิดเวลาใส่เบรกไปหนึ่งโอกาสเบรกดัง แล้วก็หรือว่าผ้าเบรกกินไม่เต็มที่หรือว่าเป็นกินเป็นรอยอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ อ๋อครับก็คือง่ายๆเลยก็คือเจียร์ออกหมดเลย
อ่า
เวลาเปลี่ยนเบรกใหม่เนาะ
ใช่จะแนะนำเพราะว่าถ้าเกิด
อ๋อ
ใส่ไปไม่เจียได้ไหมมันใช้ได้ไหมใช้ได้ปกติแล้วพี่แต่ว่ามันจะมีเสียงแล้วก็มีโอกาสจะผ้าเบรกสึกไวอะไรอย่างเงี้ยพี่สึกผิดปกติ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
อย่างเงี้ยพี่
ก็น้าโอก็จะเอาที่น้าโอมั่นใจเลยเนาะก็คือเปลี่ยนไปหมดเลยทำทุกอย่างเลย เอ่อโช้คอัพนี่ก็เป็นของคายาบ้ายไหมที่จะเอามาเปลี่ยน
ใช่ครับจะเป็นของคายาบ้าในตัวของซูเปอร์เลสครับจะเหมาะสำหรับสำหรับพวกรถบรรทุกมากกว่า
อ๋อซูเปอร์เลด อ๋อครับผม
เป็นตัวเป็นใช่เป็นตัวแดงๆครับพี่
ซูเปอร์เลดเนาะ อ๋อสีแดงเนาะซูเปอร์เลดอ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันจะใช้
เหมาะกับพวกรถบรรทุกเนาะ
เหมาะมากกว่า
ครับผม โอเคคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะที่น้าโอมาเช็คเนาะ ก็เช็คหมดเลยนะครับข้างหน้าข้างหลังนะครับผ้าเบรก ช่วงล่างเนาะทุกอย่างเนาะ ก็ในการเดินทางหรือการทำงานก็ต้องใช้รถอยู่เป็นประจำนะฮะน้าโอก็จะมาเตรียมความพร้อมนะ ทุกครั้งนะถ้ารถมีปัญหาหรือว่าไม่ไม่ปกติน้าโอก็จะต้องมาเข้าศูนย์เช็คนะครับว่ามันเป็นอะไรเนาะเป็นที่อะไรโอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการ เนาะที่ช่าง อ๋อ เป็นการถอดโช้คนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็คือใช้ตัวนี้กดสปริงก่อน
อ่าใช่พี่เพื่อจะไม่ให้สปริงมันเด้งเวลาดึงออกว่าต้อง
อ๋อ อ๋อครับผมเวลาเวลาเราถอดน็อตเนาะอ๋อก็คือกดสปริงไว้ก่อน
ใช่จะตัวเดียวอย่างเดียวแล้วพี่
ใช่ใช่
อันนี้ เรียบร้อยเลยครับ
อืม นี่ครับ อยู่ในมือช่างแล้วก็ง่ายเลยนะครับมีอุปกรณ์เรียบร้อย
เบ้านี้ได้อยู่เลยยัง
ได้ไหมครับ
ได้อยู่ครับ
อ๋อ
สภาพยังโอเคอยู่
ยางนี้ก็คือใช้ตัวเก่าเลยเบาตัวเก่า
ใช้ตัวเก่าได้ครับเพราะว่าที่จะเปลี่ยนคือหลักๆจะเป็นตัวโช้คอัพเนี่ยพี่
คือเป็นโช้คอย่างเดียวตัวนี้เนาะที่เปลี่ยน
ใช่ที่มันรั่วอย่างเงี้ยพี่เพราะมันระเบิด
อ๋อใช่ครับตัวนี้น้ำมัน
ใช่มันไฮดรอลิกเขาออกมา
ออกเรียบร้อยแล้ว อ๋อครับผม นี่นะครับสาเหตุที่รถผมสั่นนะ ใช้งานนะครับก็คือโช้ค แตกนะครับเพื่อน เป็นมาสองวันแล้ว ไม่ไม่แน่ใจก็เลยไปก้มดูเห็นน้ำมันรั่วก็ใช่เลย เรียบร้อย เวลาใส่ก็มากดเหมือนเดิม
อ่าใช่พี่แต่ว่าเวลาใส่จะ
แล้วก็ยิงเข้า
ไม่ยิงเวลาใส่จะใช้ขันมือเอา
อ๋อไขไขมือใช่ไหม
อ่าจะดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าไงตรงนี้ที่จริงมันต้องใช้แกนต้องยึดไว้พี่
อืม
เพราะว่าจะมีมันจะยึดหลักแกนโช้ค
ครับผม
เพราะว่าต้องหาอะไรมายึดแกนโช้คแล้วก็หมุนเกลียวออก
อ๋อ
ถ้าเกิดตามจริงนะถ้าเกิดถอดสามารถยิงได้เพราะว่าไงก็เปลี่ยนโช้คใหม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะก็เป็น โช้คอัพที่นาโอจะเอามาใส่นะครับก็คือเอ่อคายาบ้านะครับ คายาบ้านะ Super Red นะครับ Super Red เนาะ ตัวนี้นะครับก็จะมาใส่แทนที่มัน แตกไปนะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่างแนะนำนะครับว่ามันจะดีกว่า สำหรับบรรทุกนะสำหรับบรรทุกเลย Super Red ตัวผ้าเบรกนี้เป็นเบนดิกคิง
ครับผม
อ๋อ
เป็นตัวนี้
อ่าเดี๋ยวนะโอให้ดูวิธีการประกอบนะครับ ตัวโช้คเนาะ ตัวนี้ก็คือเครื่องกดสปริงใช่ไหม
อืมใช่
ครับเครื่องกดสปริงนะใช้กดสปริงก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ใส่ยางเนาะ
ใช่
ใส่ยางกันฝุ่นแล้วก็หมุนน็อตเข้านะครับเพื่อนๆเนาะ จะใช้มือหมุนนะครับ จะแม่นกว่าเนาะ <laughs> แต่จริงๆแล้วมีเครื่องกดอยู่แล้วก็คือเราแค่หมุนให้มันแน่นก็พอใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันจะหมุนตามแกนโช้คพี่
อ๋อมันจะหมุนตามแกนโช้คเนาะอ๋อ
มีตัว
ใช่เนาะโช้คโช้คมันให้ตัวได้เนาะ เราต้อง อ๋อต้องต้องจับแกนโช้คไว้ด้วย โอเค แค่นี้เสร็จแล้ว
ครับผม
ครับผม ก็คือต้องจับแกนโช้คไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะหมุนตามนะถ้ายิงเลยก็หมุนตามใช่ไหม
ใช่พี่เอาแกนโช้คมันอาจจะไม่ดี
อืมก็คือต้อง ใช่ต้องใช้มือหมุนนะแน่นอนสุดเนาะ
จะดีกว่า
ใช่โอเค
จะ safe ครับ
เข้าใจแล้ว เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็คอยดูตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะทดสอบว่าการวิ่งเป็นยังไงบ้างเนาะ ในการเข้ามาใช้บริการนะครับ เปลี่ยนทำช่วงล่างนะวันนี้เนาะของน้าโอเนาะก็เจอกันนะครับในการทดสอบเนาะ